ครับท่านผู้ชมก็อยู่ผม LUK Channel นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ 3 ที่ผมพูดนะ ปกติจะเป็นคลิปใบ้นะครับ และเป็นคลิปสั้นๆ นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆเหมือนกันนะ เพราะว่าผมจะแค่อยากให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ ว่าเจ้าลัคกี้เนี่ยมันขี้ยังไงนะครับ โอ้โห สัตว์แม่งตกใจเลยกูพูดคำว่าขี้เนี่ย นั่นแหละครับ ซึ่งผมรวบรวมมาสองแบบนะ เพราะว่าเจ้าลัคกี้มันมีวิธีการขี้สองแบบกันนะครับ ซึ่งอย่างแรกนะครับ เจ้าลัคกี้มันจะขี้บนคอนนะครับ กับขี้บนพื้นอย่างนี้นะครับ ผมก็จะมารวบรวมให้คุณผู้ชมดูกัน ไปดูกันเลยนะครับ นี่ คลิปแรกนะครับ ผมจะให้คุณผู้ชมดูตอนลัคกี้มันขี้บนคอนกันนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะให้คุณผู้ชมดูตอนที่เจ้าลัคกี้มันขี้บนพื้นกันเลยนะครับ ไปดูกันเลย ก็จบกันไปอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปรวมการขี้ของเจ้าลัคกี้นั่นเองนะครับ บาย สวัสดีครับ